วันนี้ครับสำหรับผู้ค้าให้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสถ้าเกิดใครสนใจนะครับโหลดแอปถุงเงินเอาไว้เลยครับเพราะวันนี้เป็นวันแรกนะครับวิธีการลงทะเบียนทำยังไงเนี่ยเชื่อว่าหลายท่านคงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับวันนี้นะเปิดให้ร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสลงทะเบียนวันแรกครับซึ่งรอบนี้โครงการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการนิติบุคคลรายย่อยหรือว่า
ค่ะ
Micro เอส เอ็ม อี ที่มีรายได้ไม่เกินหนึ่งล้านแปดแสนบาทสามารถเข้าร่วมโครงการได้รวมถึงสปาร้านนวดร้านทำผมร้านทำเล็บแล้วก็ยังให้รถขนส่งสาธารณะไม่ว่าจะเป็นรถแท็กซี่รถตู้สาธารณะพี่วินจักรยานยนต์ที่มีใบอนุญาตขนส่งสาธารณะตามกฎหมายก็ร่วมโครงการได้ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับร้านค้าลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้ครับสิบห้าตุลาคมถึงสิบเก้าธันวาคมโดยร้านค้าเดิมที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งรอบที่แล้วไปแล้วเนี่ยนะครับไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แค่เข้าไปยืนยันตัวตนเท่านั้นครับร้านค้าใหม่ที่เพิ่งเข้าร่วมโครงการครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็เข้าไปสมัครผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง พลัส ดอท คอม กรอกใบสมัครเตรียมเอกสารประจำตัวนะฮะก็คือบัตรประจำตัวประชาชนรูปถ่ายร้านค้าพร้อมกับรูปเจ้าของร้านยื่นใบสมัครณจุดบริการแล้วรอผลการพิจารณาเข้าร่วมโครงการครับ
สำหรับคนที่เคยลงทะเบียนมาแล้วนะคะ แล้วก็เคยเข้าร่วมโครงการนี้มาแล้วเนี่ยง่ายนิดเดียวเองอ่ะพี่ณรงค์พอเราเข้าไปในถุงเงินที่เรามีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เข้าไปเนี่ยข้อมูลเขาจะมีการ เอ่อวางเอาไว้นะคะ ขึ้นเอาไว้ว่าอ่ะเราเป็นร้านค้านี้นะ มีข้อมูลของเราทั้งหมดที่เราเคยลงทะเบียนไว้ แล้วขอให้แค่ไปอ่านเงื่อนไขอะค่ะเพราะว่าอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะคะ
ครับ
อ่านเงื่อนไขให้ครบถ้วน เสร็จแล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขแค่นั้นเองค่ะ
เท่านั้นเอง ครับ
จบแล้วนะคะ
ครับเพียงแต่ว่าใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการก็ต้องเตรียมเอกสารสักหน่อยหนึ่งแล้วก็รอนะฮะหากได้รับการอนุมัติเนี่ยจะแสดงเมนูคนละครึ่งพลัสบนแอปถุงเงินของท่านครับส่วนร้านค้าที่มีช่องทางการใช้โครงการผ่านแพลตฟอร์ม
ค่ะ
Food Delivery รอลงทะเบียน สาม พฤศจิกายนครับสำหรับร้านค้าเฉพาะหมวดอาหารและเครื่องดื่มโดยต้องสมัคร Food Delivery บนแอปถุงเงินสำเร็จก่อนนะครับสามารถเลือกผูกเมนูแพลตฟอร์ม Food Delivery ผ่านแอปถุงเงินได้ตั้งแต่ สาม พฤศจิกายน เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาครับ ส่วนประชาชนที่จะเข้าร่วมโครงการรอลงทะเบียนและก็ยืนยันสิทธิ์อย่างที่บอกไว้นะครับยี่สิบ ตุลาคมนี้เตรียมตัวเตรียมพร้อมหรือยังครับให้ลงทะเบียนกัน ยี่สิบ ตุลาคมถึง ยี่สิบหก ตุลาคมครับ ขณะที่ประชาชนรวมถึงร้านค้าตอนนี้คุณผู้ชมครับเริ่มตื่นตัวกันแล้วทยอยกันไปเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยเช่นที่ผู้สื่อข่าวของเราไปสำรวจพื้นที่มาที่โคราชครับจังหวัดนครราชสีมา บรรยากาศที่ธนาคารกรุงไทยสาขาพิมายได้เปิดจุดบริการประชาชนเพิ่มในการลงทะเบียนแอปเป๋าตังหลังมีประชาชนจำนวนมากเข้ามาลงทะเบียนทำให้ต้องเปิดพื้นที่รับลงทะเบียนแอปเป๋าตังภายในวัดใหม่ประตูชัยเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่ทั้งช่วยติดตั้งแอปแล้วก็สแกนใบหน้าให้กับประชาชนด้วยคือ ไป บริการนอกสถานที่เลยในธนาคารคนอาจจะเยอะทำธุรกรรมการเงินกันเยอะใช่ไหมนี่เขาไปเปิดที่ในวัดเลยนะครับปูเสื่อนั่งรอกันแบบนี้เลยแหละครับคุณผู้ชมครับชาวบ้านบางคนบอกว่าอยากให้รัฐบาลเนี่ยจัดให้มีโครงการแบบนี้ตลอดทั้งปีเพราะว่าโครงการคนละครึ่งพลัสจะสามารถช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของประชาชนได้แล้วก็ยังกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศด้วยชาวบ้านต่างรู้สึกดีใจที่โครงการนี้กลับมาเพราะมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตชาวบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันแบบนี้ครับ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะสำหรับร้านค้าแล้วก็ประชาชนถ้าหากว่าท่านไหนที่อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าไปในแอปจำรหัสไม่ได้นะคะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เนี่ยก็ไปที่ธนาคารได้หรือว่าเข้าไปดูผ่านทางเนี่ยแหละค่ะใน
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง พลัส ดอท คอม นะคะก็ก็จะมีข้อมูลต่างๆในการลงทะเบียนแล้วก็ต้องเตรียมตัวอย่างไรนะคะแต่ว่าต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสำหรับร้านค้าที่ยังไม่มีบัญชีธนาคารของธนาคารกรุงไทย
ครับ
จะต้องไปเปิดบัญชีธนาคารของกรุงไทยก่อนนะคะแล้วก็จะได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วก็จะได้ใช้กันในช่วงปลายเดือนนี้ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
ก็ช่วงนี้ธนาคารกรุงไทยก็คนหนาแน่นหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เราพี่น้องประชาชนที่จะเข้าร่วมโครงการหรือว่ารอรับเข้าร่วมโครงการนี่นะครับตอนนี้ยังมีเวลาโหลดแอปเป๋าตังเอาไว้เลยนะฮะเพื่อวันที่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบ เนี่ยนะครับคนที่เคยเข้าร่วมโครงการแล้วจะได้แค่ยืนยันแต่ถ้าเกิดว่าคนยังไม่ได้เข้าร่วมหรือว่าสมัครอะไรเลยเนี่ยนะฮะ
อืม อื ม ก็จะได้ลงทะเบียน
จะได้ลงทะเบียนกันจะได้ไม่มีปัญหาติดขัดหรือว่าขั้นตอนมากขึ้นไปหน่อยก็คือ
ค่ะ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยไปที่ธนาคารมันอาจจะคนเยอะหน่อยครับ
ใช่แต่ก็เป็นไอเดียดีนะอย่างที่โคราชเนี่ยเขาก็มีการตั้งโต๊ะแยกออกมาเลยอ่ะจัดจุดเอาไว้บริการประชาชนนี่ก็เป็นไอเดียเผื่อว่าในสาขาอื่นๆจะทำวิธีนี้บ้างนะคะเพราะว่าจะได้ลดในเรื่องของปริมาณคนจำนวนมากนะ